ประวัติทางรถไฟสายบางบัวทอง Presented by TUM24 ครับ ทางรถไฟลาดสายบางบัวทอง หรือทางรถไฟพระยาวรพงศ์เป็นทางรถไฟลาดหรือทางรถไฟเอกชนสายหนึ่ง ดำเนินกิจการโดยบริษัทรถไฟสายบางบัวทองจำกัด ของเจ้าพระยาวรพงศ์พิพัฒน์หรือหม่อมราชวงศ์เย็นอิสระเสนา ในช่วงปีพ.ศ. 2458 ถึง 2486 ย้อนกลับไปในปีพ.ศ. 2444 เจ้าพระยาวรพงศ์พิพัฒน์หรือหม่อมราชวงศ์เย็นอิสระเสนา ได้ตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ไปเปิดทางรถไฟที่ผาเสด็จ ถ้ารู้สึกสนใจรถไฟที่ใช้ในการขนส่งไม้ป่า เพื่อไปปลูกในพระราชอุทยาน และนึกถึงตอนกลับเวลาไปเยี่ยมย่าที่ข้างวัดเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนนทบุรี ซึ่งเดินทางได้อย่างยากลำบากและเชื่องช้า จึงได้มีแนวคิดริเริ่มที่จะสร้างทางรถไฟเพื่อเชื่อมการเดินทางระหว่างพระนครกับนนทบุรี เพื่อที่จะได้ไปมาได้อย่างสะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น เจ้าพระยาวรพงศ์พิพัฒน์ได้วางแผนการสร้างทางรถไฟสายบางบัวทองเป็น 3 ช่วง คือ ช่วงที่ 1 จากวัดบวรมงคลถึงบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี ช่วงที่ 2 จากสถานีบางบัวทองถึงบ้านเจ้าเจ็ด อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และช่วงที่ 3 จากบ้านเจ้าเจ็ดถึงอำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี แต่อย่างไรก็ตาม แผนการเดินรถไม่สามารถดำเนินการได้เสร็จตามแผนที่วางไว้ 3 ช่วง เนื่องจากเกิดปัญหาและอุปสรรคหลายประการ ทำให้โครงการรถไฟสายบางบัวทองนี้ จึงสร้างสำเร็จแค่บ้านละแหง อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานีเท่านั้น ทางรถไฟสายบางบัวทองได้เริ่มการก่อสร้างและวางรางช่วงแรกในปีพ.ศ. 2452 ที่ข้างวัดบวรมงคลหรือวัดลิงขบ แต่หลังจากวางรางได้ไม่นานในเดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2453 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคต ทำให้การก่อสร้างทางรถไฟได้ถูกยกเลิกไป ต่อมาในปีพ.ศ. 2457 ก็ได้เริ่มงานสร้างทางรถไฟสายบางบัวทองอีกครั้ง โดยเกณฑ์ผู้คนให้ช่วยกันหาอิฐเพื่อทำการก่อสร้าง แล้วก็ไปซื้อที่ดินจากชาวบ้านโดยใช้เงินทุนส่วนตัว ซึ่งการก่อสร้างเป็นไปอย่างยุ่งยากพอสมควร เนื่องจากในสมัยนั้นไม่มีพระราชกฤษฎีกาคุ้มครองการก่อสร้างทางรถไฟ การที่จะได้ที่ดินเพื่อการก่อสร้างเป็นไปด้วยความยากลำบาก เจ้าพระยาวรพงษ์พิพัฒน์จึงต้องใช้วิธีเอาใจเจ้าของที่ในแต่ละแห่ง เพื่อยอมขายให้ในราคาที่พอสมควร แต่บางรายก็ไม่ยอมขายที่ให้ และบางรายก็ขายที่ยกแปลงในราคาที่สูง จึงทำให้เส้นทางได้คดเคี้ยวไปมาตามแนวเส้นทางที่ได้วางเอาไว้ จนกระทั่งในปีพ.ศ. 2458 รถไฟสายบางบัวทองได้เปิดเดินรถครั้งแรกจนถึงบางกลางและบางศรีเมือง จังหวัดนนทบุรี โดยใช้รถจักรไอน้ำขนาดเล็ก ขนาดความกว้างของราง 75 เซนติเมตร สามารถทำความเร็วได้ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อมาในปีพ.ศ. 2461 ก็สามารถเดินรถไปจนถึงบางบัวทองได้สำเร็จ ในปีพ.ศ. 2465 เจ้าพระยาวรพงษ์พิพัฒน์ได้ทำการจดทะเบียนและก่อตั้งบริษัทรถไฟบางบัวทองจำกัด และได้รับสัมปทานจากทางราชการเพื่อประกอบการเดินรถไฟสายบางบัวทองเป็นระยะเวลา 35 ปี ตั้งแต่วันที่ 8 มกราคม ปีพ.ศ. 2465 จนถึงวันที่ 31 มีนาคม ปีพ.ศ. 2501 ต่อมาในปีพ.ศ. 2470 ได้ดำเนินการก่อสร้างทางรถไฟต่อจากสถานีบางบัวทอง ตรงไปทางทิศเหนือถึงตลาดละแหง อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี โดยมีสถานีละแหงที่ริมคลองละแหง ตรงข้ามกับวัดบัวแก้วเกษร โดยการวางรถไฟต่อจากสถานีรถไฟละแหงสามารถทำได้ง่ายขึ้น เนื่องจากมีพระราชกฤษฎีกาคุ้มครองการก่อสร้างทางรถไฟ ดังนั้นทางรถไฟสายนี้จึงมีเส้นทางตัดตรง ไม่คดโค้งเหมือนระยะก่อน ในปีนั้นฟืนที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงรถจักรค่อนข้างหายาก จึงได้เปลี่ยนเป็นรถรางสี่ล้อแบบเครื่องเบนซิน และต่อมาในปีพ.ศ. 2477 จึงได้ไปใช้รถรางสี่ล้อแบบเครื่องดีเซล เพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย ต่อมาเจ้าพระยาวรพงษ์พิพัฒน์ได้มีการสำรวจพื้นที่เพื่อจัดสร้างทางรถไฟจนถึงตลาดเจ้าเจ็ด อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หวังจะพัฒนาเป็นนิคม แต่หลังจากนั้นไม่นาน เจ้าพระยาวรพงษ์พิพัฒน์ถึงแก่อนิจกรรม เมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2484 ทำให้การวางรางส่วนที่ยังไม่แล้วเสร็จต้องหยุดชะงัก หลังช่วงปีพ.ศ. 2484 เป็นต้นมา กิจการรถไฟลาดบางบัวทองมีรายได้แค่พอจุนเจือพนักงานเท่านั้น ประกอบกับการเกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 ทำให้ไม่มีผู้คนเดินทางมาใช้บริการรถไฟ และระหว่างเกิดสงครามก็ไม่สามารถสั่งซื้ออะไหล่จากต่างประเทศได้ รถไฟบางบัวทองจึงต้องหยุดการเดินรถในวันที่ 16 กรกฎาคม ปีพ.ศ.
2485 จึงได้ประกาศยกเลิกกิจการรถไฟลาดสายบางบัวทอง มีการรื้อถอนรางและขายรถจักรให้แก่บริษัทส่งเสริมอุตสาหกรรมไทยจำกัด เจ้าของโรงงานน้ำตาลวังกะพีไว้ใช้สำหรับการขนอ้อย จนกระทั่งวันที่ 2 มกราคม ปีพ.ศ. 2486 จึงประกาศยกเลิกกิจการรถไฟสายบางบัวทองอย่างเป็นทางการ ในปัจจุบันแนวเส้นทางรถไฟได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของซอยจรัญสนิทวงศ์ 46 ถนนบางกรวยไทรน้อย และถนนบางศรีเมือง มีบางช่วงที่ยังเหลือร่องรอยคันทางเก่าให้เห็นอยู่บ้าง สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าข้อมูลในคลิปมีข้อบกพร่องหรือผิดพลาดประการใด ผมก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผมนำคลิปแนวรถไฟแบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า Goodbye สวัสดีครับ